สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง manga ไดอารี่ นะครับช่องนี้คุยเรื่อยเปื่อยนะครับแบบคนชอบการ์ตูนสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพาเพื่อนๆไปไขปริศนานะครับความลับในเรื่องวันพีชว่าอาณาจักรโบราณที่หายสาบสูญแล้วก็ล่มสลายไปเนี่ยครับคืออาณาจักรอะไรกันแน่นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าอาณาจักรเนี่ยเป็นอาณาจักรที่ทุกคนนะครับรู้จักกันดีเลยนะครับถ้าผมเนี่ยพูดชื่อไปแล้วนะครับทุกท่านเนี่ยจะต้องร้องอ๋อกันเลยทีเดียวนะครับส่วนจะเป็นอาณาจักรอะไรนั้นนะครับคลิปนี้ก็จะมาพาทุกท่านไปไขปริศนาเรื่องนี้กันนั่นเองนะครับ และก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับผลการตอบรับอย่างดีนะครับในคลิปที่แล้วไขปริศนาความลับคำพูดที่ลูฟี่พูดเหมือนกับโรเจอร์นะครับคือคำพูดอะไรนะครับถ้าใครนะครับยังไม่เคยดูก็กดลิงก์เข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็อย่างที่เคยบอกทุกท่านไปนะครับว่าซีรีส์ไขปริศนาความลับวันพีชนะครับตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะทำซีรีส์เนี่ยตอนที่มียอดคนติดตามเยอะกว่านี้หน่อยนะครับแต่ถ้าดูจากยอดคนติดตามอันน้อยนิดของผมแล้วเนี่ยครับผมคิดว่าถ้ารอถึงตอนนั้นเนี่ยชาตินี้คงไม่ได้ทำแน่ๆนะครับดังนั้นผมก็เลยตัดสินใจนะครับทำมาเลยนะครับและตามแผนนะครับผมก็กะว่าจะทำไปเรื่อยๆนะครับจนถึงคลิปสุดท้ายนะครับไขความลับสมบัติลับวันพีชนะครับคืออะไรกันแน่นะครับแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบซีรีส์การไขปริศนาแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ คำเตือนนะครับคลิปนี้ก็เป็นเพียงการชวนคุยชวนวิเคราะห์นะครับดังนั้นทุกท่านก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งหมดในคลิปนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็เป็นเพียงแฟนการ์ตูนที่ชอบเรื่องนี้เหมือนกันเท่านั้นเองนะครับเอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับว่า อาณาจักรโบราณเนี่ยครับคืออาณาจักรอะไรกันแน่นะครับก็ต้องบอกนะครับว่าข้อมูลของอาณาจักรโบราณที่ปรากฏในเรื่องวันพีซเนี่ยเรียกได้ว่ามีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับออกมาแค่ตอนเดียวเองนะครับเท่าที่ผมจำได้ก็คือตอนที่ดอกเตอร์โคบาพูดก่อนที่เขาจะโดนยิงนะครับและสิ่งที่ดอกเตอร์โคบาพูดดังนี้นะครับจากการตีความเนื้อหาในโพเนกีฟทำให้เราฉุกใจคิดถึงอาณาจักรอาณาจักรหนึ่งที่ไม่หลงเหลืออยู่ในโลกนี้แล้วแต่ว่าอาณาจักรเนี่ยเคยยิ่งใหญ่แล้วก็รุ่งเรืองมากในอดีตและอาณาจักรนี้ได้พ่ายแพ้ให้กับพันธมิตรที่เป็นศัตรูของเขาและศัตรูที่ว่าก็คือรัฐบาลโลกในเวลาต่อมาที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อแปดร้อยปีที่แล้วนี่คือสิ่งที่ดอกเตอร์โคบาพูดเกี่ยวกับอาณาจักรโบราณนะครับจากคำพูดนี้ของดอกเตอร์นะครับเราจะจับประเด็นได้ทั้งหมดสี่ประเด็นนะครับซึ่งสี่ประเด็นนั้นก็คืออาณาจักรนี้คืออาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และก็รุ่งเรืองมากในอดีตสองก็คืออาณาจักรเนี่ยเป็นอาณาจักรที่มีตัวตนนะครับก่อนยุคร้อยปีที่ว่างเปล่า ซึ่งยุคที่ร้อยปีที่ว่างเปล่าเนี่ยก็คือยุคเมื่อ แปดร้อยถึงเก้าร้อย ปีก่อนนั่นเองนะครับ สามนะครับ อาณาจักรเนี่ยล่มสลายในช่วงร้อยปีที่ว่างเปล่า ก็คือล่มสลายในช่วง แปดร้อยถึงเก้าร้อย ปีนะครับ สี่นะครับ สาเหตุของการล่มสลายของอาณาจักรนี้ก็คือเขาเนี่ยครับพ่ายแพ้ให้กับพันธมิตรที่เป็นศัตรูนะครับ แล้วอาณาจักรนี้ครับจะเป็นอาณาจักรอะไรนะครับ แล้วก็มาเข้าสู่ภาคการไขปริศนากันเลยดีกว่านะครับ ส่วนตัวนะครับผมคิดว่าสาเหตุที่ตัวอาจารย์โอดานะครับไม่ยอมบอกชื่อของอาณาจักรนี้มานะครับ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าชื่อของอาณาจักรเนี่ยครับเป็นอาณาจักรที่คนอ่านนะครับรู้จักกันดีนะครับ แล้วก็เคยออกมาในเนื้อเรื่องอยู่ก่อนแล้วนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ตัวอาจารย์โอดาเนี่ยเขาไม่ใช่คนที่จะเฉลยประเด็นด้วยการใส่อะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ อาจารย์เนี่ยจะต้องใส่อะไรไว้ก่อนแล้วแน่ๆนะครับ พอผมคิดได้ดังนั้นนะครับ ผมก็เลยย้อนกลับไปอ่านวันพีชเนี่ยครับตั้งแต่ต้นอีกทีนะครับ แล้วผมก็ได้พบกับอาณาจักรอาณาจักรหนึ่งนะครับ ที่เข้าตรงสี่ประเด็นนี้เลยนะครับ และยังมีหลักฐานชิ้นสำคัญอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ซึ่งหลักฐานเนี่ยครับอยู่ในเรื่องราวของคนคนหนึ่งนะครับ ที่คนอ่านเนี่ยต้องรู้จักเขาแน่ๆนะครับ และหลักฐานทั้งหมดเนี่ยที่ชี้ว่าเป็นอาณาจักรนี้เนี่ยมันเป็นเพียงข้อความเล็กๆที่แทรกอยู่ในเนื้อเรื่อง จนถ้าเราเนี่ยไม่ทันได้สังเกตเห็นเราก็คงจะลืมไปเลยนะครับ แล้วอาณาจักรนั้นครับจะคืออาณาจักรอะไรนะครับ อาณาจักรนั้นก็คือ เมืองขุมทองแชนโดร่านั่นเองนะครับ ถ้าเรายังจำได้นะครับ เมืองขุมทองแชนโดร่าเนี่ยก็คือเมืองที่ปรากฏอยู่ในภาคเกาะท้องฟ้านะครับ ก็เป็นเมืองหลวงของชาวแชนเดียที่ตั้งอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ ของเกาะจายาที่ถูกน็อกอัพสตรีมนะครับ ดีดขึ้นมาแล้วก็มาติดอยู่บนฟ้านะครับ เมื่อ สี่ร้อย ปีก่อนนะครับ และด้วยนะครับที่มันออกมาในภาคเกาะแห่งท้องฟ้านะครับ บางทีเนี่ยมันก็ทำให้เรานะครับลืมไปว่าเกาะเกาะเนี้ยครับมันเคยอยู่บนพื้นดินมาก่อนนั่นเองนะครับและถ้าเราไปดูประวัติของเกาะนะครับ ในตอนที่โรบินเนี่ยทำการสำรวจซากปรักของเมืองเนี่ยครับ ตัวเธอเนี่ยก็พบกับสัญลักษณ์โบราณ แล้วก็โพเนกีฟที่บอกเล่าเรื่องราวของอาณาจักร ถ้าเราอ้างอิงนะครับจากคำพูดของโรบินที่เธอบอกว่าในปีมหาสมุทรที่ สี่ศูนย์สอง ถ้านับจากยุคนี้เมืองนี้เคยรุ่งเรืองเมื่อกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีก่อน และล่มสลายมาแล้วกว่า แปดร้อย ปี เมืองนี้หายไปร้อยปีและไม่ว่าที่ไหนๆในโลกก็ไม่มีข้อมูลอยู่เลย และบางทีเกาะเกาะนี้อาจจะรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้บอกเล่าในพื้นพิภพด้านล่างก็เป็นได้ อันนี้ก็เป็นข้อความแล้วก็คำพูดจากสิ่งที่โรบินเนี่ยอ่านมานะครับ และจากการสำรวจของโรบินนะครับ ก็พบหลักฐานในการถูกลุกรานแล้วก็ต่อสู้กับศัตรูจนล่มสลายนะครับ แล้วถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับ เรื่องราวของเมืองแชนโดล่าเนี่ยครับ ครบตามข้อมูลของเมืองโบราณที่ดอกเตอร์โคบาพูดเลยนะครับ นั่นก็คือหนึ่งเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็เคยรุ่งเรืองในอดีต สอง เป็นอาณาจักรที่ต้องอยู่มาก่อนร้อยปีที่ว่างเปล่า ก็คือต้องอยู่มานานกว่า แปดร้อยถึงเก้าร้อย ปีนะครับ และแชนโดล่านะครับ ก็อยู่มาตั้งแต่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีก่อนนั่นเองนะครับ สาม ล่มสลายในช่วงร้อยปีที่ว่างเปล่า ซึ่งก็ตรงกันพอดีนะครับ กับที่อาณาจักรเนี่ยครับหายไปร้อยปีพอดี แล้วก็ ล่มสลายเมื่อ แปดร้อย ปีที่แล้ว ซึ่งก็คือช่วงที่จบยุคร้อยปีที่ว่างเปล่าพอดีเลยนะครับ สี่ พ่ายแพ้ให้กับศัตรูไม่ได้ล่มสลายเองนะครับ ดูจากหลักฐานที่โรบินเจอนั่นเองนะครับ และสาเหตุที่วัฒนธรรมของชาวแชนเดียเนี่ยย้อนกลับไปนะครับ เหมือนกับยุคโบราณนะครับ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าอาณาจักรเนี่ยครับถูก ทำลายจนไม่เหลืออะไรเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยครับก็ทำให้ตอนที่โนแลนไปเจอเนี่ย วัฒนธรรมของชาวแชนเดียเนี่ยถึงดูโบราณมากนะครับ และพอพูดมาถึงตรงนี้นะครับ หลายท่านก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยมันจะง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ แค่เนี้ยมันจะใช่จริงๆเหรอว่าอาณาจักรแชนโดร่าเมืองขุมทองเนี่ยคืออาณาจักรโบราณที่หายไปจริงๆและเป็นศัตรูกับรัฐบาลโลกในอดีต แต่ว่านะครับหลักฐานที่ชี้ชัดไปว่าอาณาจักรแชนโดร่าเนี่ยคืออาณาจักรโบราณเนี่ยยังมีอีกเรื่องนึงนะครับ และเรื่องนั้นเนี่ยซ่อนอยู่ในเรื่องราวของคนคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคนที่คนอ่านเนี่ยต้องรู้จักกันดีแน่ๆเลยนะครับ เรื่องราวของชายคนนี้ครับโนแลนจอมโกหก เรื่องราวของโนแลนจอมโกหกเนี่ยครับก็เป็นนิทานของทะเลนอร์ทบลูนะครับ เกี่ยวกับชายที่ชื่อว่าโนแลนนะครับ ก็คือเรื่องราวที่เขาเล่านะครับ มักจะเป็นเรื่องราวที่เกินจริงอยู่เสมอนะครับ จนคนส่วนมากนะครับ ก็จะสงสัยว่าสิ่งที่โนแลนพูดเนี่ยเป็นจริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าวันหนึ่งนะครับที่เขากลับมาจากการเดินทางนะครับ เขาก็ไปบอกกับพระราชานะครับ ว่าตัวเขาเนี่ยพบกับขุมทองที่สูงเท่าภูเขาเลยนะครับ พระราชาได้ยินดังนั้นนะครับ ก็เลยพานะครับทหารไปพิสูจน์นะครับ ออกเรือไปกับโนแลน แต่ว่าสุดท้ายก็พบว่าไม่มีเมืองขุมทองอยู่นะครับ มีแต่ป่าที่ว่างเปล่าเท่านั้นนะครับ พอกลับมาที่เมืองนะครับ โนแลนเนี่ยก็ถูกตัดสินประหารชีวิต และก่อนตายเนี่ยโนแลนเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าขุมทองสูงเท่าภูเขาเนี่ยน่าจะจมลงสู่ก้นทะเลนะครับ และตัวโนแลนเนี่ยก็ตายไปพร้อมกับคำโกหกนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวของนิทานเรื่องโนแลนจอมโกหกนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องตลกที่ใครๆก็หัวเราะเยาะใส่นะครับ และจากเรื่องราวในหนังสือนิทานเรื่องโนแลนจอมโกหกเนี่ยครับ ถ้าเราลองสังเกตดีๆนะครับ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือคำพูดของโนแลนในนิทานนะครับ กับคำพูดของโนแลนก่อนที่เขาจะถูกประหารในชีวิตจริงนะครับ มันไม่เหมือนกันเลยนะครับ แล้วมันน่าสงสัยไหมครับว่าทำไมคำพูดเนี่ยครับมันถึงไม่เหมือนกันนะครับ หรือว่าเพราะว่ามันนานมาแล้วมันเป็นนิยายเนี่ยเขาก็เลยเอาคำพูดของโนแลนมาไม่หมด หรือว่าที่จริงแล้วนะครับ มันมีอะไรนะครับที่มันมากกว่านั้น ถ้าทุกคนยังจำได้นะครับ ในตอนที่โนแลนโดนประหารนะครับ พระราชาเนี่ยใช้หลักฐานนะครับ ใช้พยานปลอมเนี่ยขึ้นให้ปากคำแล้วก็บอกกับชาวเมืองทุกคนนะครับ ว่าสิ่งที่โนแลนพูดทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องโกหกนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็ทำให้ชาวเมืองเนี่ยโกรธนะครับ ที่โนแลนเนี่ยหลอกลวงทุกคนว่าตัวเขาเนี่ยเป็นวีรบุรุษ แล้วก็ตะโกนสาปแช่งโนแลนนะครับ ว่าเป็นจอมโกหก นั่นเท่ากับว่านะครับ เรื่องราวทั้งหมดการผจญภัยทั้งหมดที่โนแลนเคยเล่าให้คนต่างๆฟังนะครับ ทั้งเรื่องขุมทองนะครับแล้วก็เรื่องการผจญภัยเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องโกหกไปเลยทันทีนะครับและก่อนตายนะครับโนแลนก็ยังยืนยันนะครับว่าสิ่งที่เขาพบเนี่ยคือเมืองขุมทองแล้วหลังจากนั้นนะครับเขาก็ถูกประหารชีวิตนะครับใช่ครับและเรื่องจริงที่โนแลนโดนประหารกับสิ่งที่เขียนในหนังสือไม่เหมือนกันก็คือในหนังสือเนี่ยเขียนว่าโนแลนพบขุมทองสูงเท่าภูเขาแต่ว่าในเรื่องจริงเนี่ยโนแลนเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยเจอเมืองขุมทองนะครับแล้วถ้าเราย้อนกลับไปนะครับในตอนที่โนแลนเนี่ยบอกกับพระราชาเนี่ยโนแลนก็กลับมาเล่าให้พระราชาฟังว่าตัวเขาเนี่ยพบเมืองขุมทองที่ยิ่งใหญ่ที่ชื่อว่าแชนโดล่านะครับและหลังจากที่บอกพระราชาเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลานะครับกว่าห้าปีนะครับถึงจะได้ออกเรืออีกครั้งนะครับและครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่พระราชาเนี่ยตามไปด้วยนั่นเองและตอนที่ก่อนจะออกเรือนะครับก็มีสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าเอะใจผมมากเลยนะครับนั่นก็คือพระราชาของอาณาจักรลูปนีนเนี่ยต้องขออนุญาตไปที่แมรี่จัวก่อนนะครับถึงจะออกเดินทางไปที่แกนไลน์ได้นะครับและนี่ครับคือตอนที่คนอ่านได้เห็นชื่อแมรี่จัวครั้งแรกเลยนะครับในเรื่องของวันพีชหมายความว่าเรื่องที่โนแลนนะครับพบเมืองขุมทองที่ชื่อว่าแชนโดล่านะครับมีทั้งหมดด้วยกันสามฝ่ายนะครับที่รู้หนึ่งก็คือโนแลนแล้วก็ลูกเรือสองพระราชาที่โนแลนเป็นคนบอกนะครับและสามก็คือรัฐบาลโลกนั่นเองนะครับแล้วใช่แล้วครับบางทีการที่โนแลนต้องตายเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยโกหกนะครับแต่บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขาเนี่ยไปรู้ถึงการมีอยู่ของอาณาจักรแชนโดล่าที่รัฐบาลโลกเนี่ยไม่ต้องการให้ใครรู้นะครับว่ามีเมืองขุมทองอยู่มีอาณาจักรที่ชื่อว่าแชนโดล่าอยู่เขาก็เลยนะครับบีบให้พระราชาเนี่ยทำการประหารโนแลนแล้วก็ใส่ร้ายนะครับว่าเป็นเรื่องโกหกนั่นเองนะครับเพื่อที่ว่าต่อให้ภายหลังเนี่ยมีคนรู้นะครับก็จะถูกตราหน้าว่าเป็นคนโกหกแบบโนแลนเหมือนที่ลูฟี่โดนนั่นเองนะครับเอาละครับก็จบแล้วนะครับสำหรับการไขความลับอาณาจักรโบราณครับเพื่อนๆคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างนะครับหรือว่าคิดว่าเป็นอาณาจักรไหนนะครับก็พิมพ์มาคุยกันที่ด้านล่างนี้ได้นะครับและคลิปต่อไปนะครับที่ผมจะทำนะครับก็คือนี่ครับไขความลับนะครับเรื่องราวก่อนร้อยปีที่ว่างเปล่านะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับไอ้ความวุ่นวายทั้งหมดในโลกวันพีซเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายคลิปนะครับกว่าจะถึงไขปริศนาสมบัติลับวันพีซนะครับอย่าลืมเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับก็คงจะดีมากนะครับถ้าก่อนจะถึงคลิปสุดท้ายเนี่ยมีคนติดตามสักพันหมื่นแสนล้านคนนะครับก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงมากๆเลยนะครับและก่อนจากกันนะครับก็จะมีช่วงคลิปแนะนำถ้าใครสนใจนะครับก็กดเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ฟังมาจนจบนะครับสวัสดีครับ